อ่าสวัสดีครับ เด็กๆที่น่ารักของพระอาจารย์วันนี้นะครับ พระอาจารย์ก็จะพาเด็กๆได้มารู้จักกับการผันวรรณยุกต์นะครับ โอเคไปดูกันเลยว่ารูปวรรณยุกต์มีกี่ตัวนะครับ รูปวรรณยุกต์คือมีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา รูปของไม้เอกก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ เด็กๆรูปของไม้โทก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ รูปของไม้ตรีก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ รูปของไม้จัตวาก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ เด็กๆ โอเค ไปดูต่อกันเลย เสียงวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์มีทั้งหมดห้าเสียง ห้าเสียงได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา โอเค ไปดูต่อกันเลยนะครับ เด็กๆ อักษรกลาง คือมีไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก อง โอเค เด็กๆพอจะรู้ แน่นอน อักษรกลางว่ามีตัวอะไรบ้างใช่ไหมเอ่ย โอเคครับ ต่อไปอักษรกลางสามารถผันวรรณยุกต์ได้ครบทั้งห้าเสียงเลยนะครับเด็กๆ ห้าเสียงมีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา เสียงสามัญ คือเสียงต้น คือมีพยัญชนะกับสระเข้ามาผสมกัน อย่างเช่นคำว่าปา อ่า ต่อไปเราจะมาฝึกผันวรรณยุกต์กันนะครับเด็กๆ ดูตัวอย่างไปเลย ปาใส่ไม้เอกจะอ่านว่าป่า ใส่ไม้โทจะอ่านว่าป้า ใส่ไม้ตรีจะอ่านว่าป้า ใส่ไม้จัตวาจะอ่านว่าป๋า ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า โอเค ไปดูกอไก่ ดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ เด็กๆ คือคำว่าเก กอเอเก เป็นเสียงสามัญ เสียงสามัญคือเสียงต้นนั่นเอง เก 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 อ่ะ เก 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 โอเค ไปดูต่อกันเลยนะครับ การผันวรรณยุกต์ได้ฮะ ได้ครบทั้งห้าเสียง ยกตัวอย่าง เดี๋ยวพระอาจารย์จะผันวรรณยุกต์ให้ฟังนะครับ เด็กๆ กา กา ก้า กา กา โจ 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 ดู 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 อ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  โต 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 โอเค พระอาจารย์ก็อยากให้เด็กๆนะครับ ได้ฝึกผันวรรณยุกต์ ให้ครบทั้งห้าเสียงเลยนะครับ เด็กๆ ในอักษรกลาง โอเคไหมครับ โอเค บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เด็กๆ